ชีวิตดีดีนะคะสำหรับม้าอรนภาอวดรถคู่ใจป้ายแดงคันใหม่ที่แฟนหนุ่มซื้อให้หลังจากโดนสั่งถอดจากรายการค่ะ เชื่อว่าไม่มีใครนะคะที่จะไม่รู้จักพิธีกรชื่อดังอย่างม้าอรนภากฤษฎีนะคะที่ ในช่วงนี้ก็โดนสั่งยุติบทบาทการทำหน้าที่เป็นพิธีกรแบบกระทันหันถึง 3 รายการรวดเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าพักงานกันยาวๆเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดเนี่ยม้าอรนภาก็ได้ออกมาโพสต์รูปอวดรถหรูคันใหม่ เป็นคันที่แฟนหนุ่มนะคะได้เป็นผู้ซื้อให้นั่นเองนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าตอนนี้ม้าอรนภาจะโดนสั่งปลดจากงานพิธีกรเนี่ย แต่ก็ยังคงมีแฟนหนุ่มคอย take care คอยเปย์แบบนี้ เห็นแล้วอย่างนี้นะคะ ชาวเน็ตก็คงอิจฉากันเป็นแถวเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งม้าอรนภาเนี่ยก็ได้ระบุแคปชั่นลงใน Instagram นะคะ ว่าขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ พร้อมกับแท็กแฟนหนุ่มนะคะ แล้วก็ได้บอกว่าส่วนลูกสาวเนี่ยจะไปอยู่บ้านใหม่ที่สุราษฎร์ฝากดูแลด้วยนะ ส่วนลูกชายคนใหม่เนี่ยก็จะดูแลเป็นอย่างดีขอบคุณในความเป็นกัลยาณมิตรนะคะ แล้วก็ ขอบคุณที่ปรารถนาดีมาตลอดเวลานั่นเองค่ะ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ